I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see.
きま したが、こ れは通りません でした。最初 の コーナーキッ ク にな り ます。
Everybody come here, gather round. Welcome to the freak show, the best in town.
メッ シから 中か
What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly.
カンセロ。
I've been living in my own head constantly, thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy.
サ ラーか ら フ ァーサ イド。
Wait,
ね。
all these thoughts are too negative.
はい、相手に プ レッシャーを。
I don't wanna get lost in the sedative.
もうい ってん決めて試合を 楽 に し たいと いう気 持ちはあるでしょうか。
Gotta show 'em what I got, I'm competitive. You know I'm about to go off, I won't let 'em win, I'll take a stab.
さ あ ム バペ。高 いプレ イヤーを投入し てきました よね。
I wanna chase a bag, I want a way I can change all the things I lack.
解 説は元 日 本代表 見ます。
I gotta face the facts, I got a taste in that.
よろしく お 願いします。
Got me obsessed with the rest, I got an itch to scratch.
頭できた。同点。インサイド。この時間での同点に追いつきました。
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้พาทุกคนมาดูนักเตะตำนานใหม่อีกคนหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในเกมแล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะรีวิวในแพ็คของ Epic Inter Milan นะครับอีวาน ลามิโล คอร์โดบานะครับเป็นนักเตะสัญชาติโคลัมเบียนะครับแต่ว่าเขามีส่วนสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับและตำแหน่งหลักที่เขาเล่นก็คือเซนเตอร์แบ็กนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกในสมัยนั้นนะครับสำหรับบอลอเมริกาใต้ที่มีกองหลังตัวเล็กนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่สโมสรฟุตบอลอเมริกาใต้จะส่งบอลจากเท้าสู่เท้าในการเล่นมากกว่าที่จะโยนบอมเหมือนกับบอลอังกฤษ <laughs> แล้วก็โคโดบ้ามีการ take ตัวที่สูงด้วยมีจัมป์ที่สูงด้วยนะครับโคโดบ้าจึงมีทักษะในการตัดเกมคู่แข่งก่อนที่จะแทงบอลตัดแนวรับไปถึงกองหน้าทำประตูได้นะครับตัวเขาเองก็ทำได้ดีในการอ่านเกมเพื่อตัดเกมนอกจากนี้เขายังมีความแข็งแกร่งทางร่างกายอันดีเยี่ยมไม่กลัวการเข้าปะทะกับคู่แข่งมีภาวะการเป็นผู้นำสูงนะครับได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมเสมอก่อนช่วงปี สองพัน โคโดบ้าก็ยังเล่นในลีกอเมริกาใต้อยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโคลัมเบียแล้วก็อาร์เจนตินาก่อนที่ความท้าทายในการเป็นกองหลังตัวเล็กของเขาจะเริ่มต้นครั้งยิ่งใหญ่นะครับในปี สองพัน ในการย้ายมาเล่นให้กับอินเตอร์มิลานนะครับแน่นอนครับบอลยุโรปกองหลังตัวเล็กแบบนี้มักจะเป็นเป้าในการโดนจู่โจมจากลูกกลางอากาศนะครับแต่ว่าอิวานโคโดบาก็พิสูจน์ตัวเองทำให้เห็นว่ากองหลังตัวเล็กนะครับไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาเลยนะครับผมเขาเป็นตัวหลักของอินเตอร์มิลานในยุคนั้นนะครับผมแล้วก็จะมีวอเตอร์ซามูเอลมาโกมาเตเลซี่คริสเตียนคิวูนะครับลงสลับมาจับคู่กับอิวานโคโดบาโคโดบาปักหลักอยู่กับอินเตอร์มิลานถึง สิบสาม ปีนะครับผมลงเล่นให้กับอินเตอร์มิลานไปทุกรายการเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบห้า เกมนะครับได้แชมป์เกาโชซีรีอากับอินเตอร์มิลาน ห้า สมัยนะครับแชมป์ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนา สี่ สมัยนะครับฟุตบอลสโมสรโลกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพหนึ่ง สมัย แล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งสมัยนะครับจริงๆโคโดบาก็อยู่ในชุดสามแชมป์นะครับผมของโจเซ่มูรินโญ่ในปี สองพันสิบ เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเกมเนี่ยทำโคโดบาออกมาเป็นเวอร์ชัน สองพันห้า สองพันหก นะครับปีนั้นก็ได้แชมป์ซีรีอานะครับโคปาอิตาเลียนะครับแล้วก็ซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาก็เป็นสามแชมป์เหมือนกันนะในปีนั้นนะครับแต่ว่าก็เป็นสามแชมป์ในประเทศตัวเองนะครับผมปี สอง พันห้า สองพันหก นะครับเป็นปีที่ผลงานส่วนตัวของคอร์โดบาเนี่ยชัดเจนที่สุดนะครับผมศักยภาพทางด้านร่างกายความฟิตอะไรต่างๆ ความถี่ในการลงเล่นเนี่ยถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุดของเขาก็ว่าได้นะครับในปี สองพันห้า นะครับถ้าหากใครเคยเล่น Winning Eleven นะครับผมน่าจะคุ้นชื่อเป็นอย่างดีนะครับผมตัวนี้เป็นกองหลังเป็นเซนเตอร์ที่ตัวเล็กนะแต่ว่าจัมสูงมากนะครับผมแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก็เป็นหนึ่งในชุดทีมรวมดาราโลกหรือว่า World All Star ใน Winning Eleven ด้วยนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับผมอายุตอนนั้นก็เป็นช่วงวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับคานาวาโรเนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะเออ ถ้าเกิดใครเคยเล่นคานาวาโรอยู่ก็จะรู้ดีว่าเออเป็นกองหลังที่ตัวเล็กนะครับ นี่เล็กกว่าฮะเตี้ยกว่านะ <laughs> แต่สไตล์เป็น Extra Front Man นะครับ ไม่ใช่ Destroyer เหมือนกับคันนาวาโรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่าจะเป็นไง เดี๋ยวดูค่าพลังก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถทำตันได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด นะครับผมรวมโบนัสจาก เก้าสิบห้า boost สาม เป็น เก้าสิบแปด ก็สมเหตุสมผลนะครับ ตามเกรดเอ่อ Epic Player ไม่ใช่ Big Time นะ ลองดูกันครับผม แนวทางการอัพนะส่วนตัวผมก็กด auto นำทางเหมือนเดิมป้าบเข้าไป แล้วจะได้ Overall Rating อยู่ที่ เก้าสิบห้า ถ้าแบบนี้เลยลงทีม boost สามนะครับก็ เก้าสิบแปด นะครับ แต่ดูข้างในก่อนวรภาว่าจะปรับตรงไหนได้หรือเปล่าครับ สี่ สี่ แปด สิบสี่ นะครับเซนเตอร์เนี่ยก็ตาม pattern นี้นะครับ Heading แปดสิบแปด นะครับ ค่าพลังเกมรับ สี่ อย่าง Defensive Awareness ปฏิกิริยาความว่องไวในการเล่นเกมรับ แปดสิบเก้า นะครับ Tackling เข้าปะทะบอล เก้าสิบเอ็ด ความดุดัน เก้าสิบหก นะครับแกนช่วยเกมรับ เก้าสิบ นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้สวยแบบไม่ได้ เก้าสิบ ปลายๆนะครับจัมเก้าสิบสาม นี่เป็นค่าพลังที่ต้องโฟกัสเลยนะครับ ความแข็งแกร่ง แปดสิบ แข็งน้อยไปหน่อยหรือเปล่า <laughs> เออ speed เจ็ดสิบเก้า speed ต้น แปดสิบเอ็ดนะกองหลังตัวเล็กมักจะ speed ดีนะครับเซนเตอร์นะ เกมรับเนี่ยเดี๋ยวเราจะปรับให้มันเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มดีไหมปรับได้หรือเปล่า ปรับได้สิครับ ลด dexterity หน่อยฮะ ลองดูนะครับ ลด dexterity ออก หนึ่ง แต้มนะครับ แล้วก็ต้องลองไปลด lower body strength ออกอีกอ่ะ เออ ตอนนี้ defending เนี่ยมัน สิบสี่ นะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเพิ่มไป สิบห้า คุณต้องหา point มาเพิ่ม สี่ แต้ม แล้วการที่เราไปลด lower body strength นะครับ กับ dexterity เราต้องลดอย่างละแต้ม ต้องลดถึง สี่ แต้มอะครับ เนี่ยผมจะลองลด lower body strength เหลือ หนึ่ง นะครับ speed จะเหลือ เจ็ดสิบหก นะครับ <laughs> เราได้ point ขึ้นมา สี่ ใช่ปะเอาไปใส่ defending เป็น สิบห้า นะครับ ก็จะได้ defensive awareness นะครับผมเป็น เก้าสิบ อ่า เพิ่มเป็นสีเขียวเข้มนะครับผม แล้วก็ที่เหลือก็จะเพิ่มมาอย่างละ หนึ่ง นะครับ overall rating ได้ เก้าสิบห้า นะฮะ ก็ boost สาม เหมือนกันนะครับ เป็น เก้าสิบแปด นะครับ อันนี้ก็ เอ่อได้ เก้าสิบแปด สูงสุดเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าข้อจำกัดคือคุณต้องทำค่าทีมร้อยด้วยนะ ถ้าแบบนี้นะ เออ ต้องต้องทำค่าทีมให้ได้ หนึ่งร้อย ถึงจะ boost สาม นะลำบากลำบนเหลือเกินครับผม แต่มันก็มีแนวทางอยู่นะฮะ เนี่ยต้องเอาตัวที่มีค่าทีมมาแบกหน่อยนะครับ แทนที่เซนเตอร์เนี่ยจะแบกค่าทีมให้เพื่อนนะครับ ถ้าอัพแบบนี้จะเพิ่ม defending เพิ่มขึ้นก็จริง สวยๆก็จริงนะครับ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าเพื่อนต้องมาแบกค่าทีมให้คุณน่ะ <laughs> แต่ก็เดี๋ยวมีอีกแนวนึงนะครับผมถ้าไม่ชอบแนวนี้นะ ถ้าเกิดใครไม่อยากทำค่าทีมถึง หนึ่งร้อย นะครับผมก็อัพอีกอีกแบบได้นะครับผมเป็น boost สามเป็น เก้าสิบแปด เหมือนกันนะครับอันเนี้ยค่าทีม หนึ่งร้อย ก็จะ เก้าสิบแปด นะครับค่าพลังข้างในสวยนะครับผมเกมรับสวยก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องลดความเร็วลงไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญต้องทำค่าทีม boost หนึ่งร้อย เลยนะครับผมก็อาจจะมีอุปสรรคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชอบแบบเออต้องทำค่าทีมร้อยนะครับอ่าผม reset ให้แล้วก็กด auto นะครับ เอาแบบอัพง่ายๆ ก็ลด Dexterity ออกแต้มหนึ่งนะครับผมแต่ค่าพลังเกมรับก็ไม่ได้อัพปรับเพิ่มอะไรมากเท่ากับสีเขียวเข้มเมื่อกี้นะฮะ เนี่ยครับแบบนี้ก็สามารถอัพค่าทีมได้เหมือนกันนะครับ อืมกด auto ไปช่วยแบกค่าทีมได้นะครับ แบบแรกเนี่ยต้องให้เพื่อนมาแบกนะครับ แบบที่สองนะครับกด auto ลด Dexterity ก็แบกค่าทีมให้เพื่อนได้นะครับผมก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ ขึ้นอยู่กับทรัพยากร แต่ส่วนตัวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเล่นลองรีวิวโดยแบบแรกนะครับ ก็คือเอ่อจะเพิ่มเกมรับมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็น ใส่ สาม หนึ่ง แปดสิบห้า นะครับ ก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับ เกมรับ สี่ อย่างสวยๆ แบบนี้นะเออถ้าถ้าไม่ชอบก็เอาแบบที่ สอง ได้นะครับ auto ลด Dexterity ก็ได้เหมือนกันนะครับผมอลองดูครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมก็เป็นหนูทดลองให้นะ จริงๆเนี่ยแบ็กซ้ายแบ็กขวาสีชมพูแผ่วๆนะครับ ถ้าเกิดยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาได้จะแจ่มมากๆเลยนะครับผมความสามารถเกมรับประมาณนี้เนี่ยถ้าไปยืนแบ็กได้นะ เหมือนกับกุนเด้เนาะตัวไม่ใหญ่ยืนเซนเตอร์เป็นหลักแต่ว่ายืนแบ็กได้นะครับแจ่มมากเลยนะ ถ้าไปยืนแบ็กได้นะครับผมว่าในอนาคตถ้าเกิดมีไอเทมเพิ่มตำแหน่งได้จะดีมาก ส่วนสกิลมี heading acrobatic finishing มีนะครับ แล้วก็สกิลเกมรับ man marking interception blocker aerial superiority sliding tackle acrobatic clearance captaincy แล้วก็ fighting spirit เลือดนักสู้ก็มีครบเลยนะครับผมสกิลเกมรับนี่มีครบครันเลยนะครับผมคือไม่ต้องใส่สกิลเพิ่มพร้อมเล่นได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดพวกชอบเปิดบอลบอกวางบอลจากตอนลึกอะไรพวกนี้ก็ใส่ weighted pass เพิ่มก็ได้นะครับผมก็จะช่วยศักยภาพในการวางบอลออกบอลจากตอนลึกได้นะครับ Extra Frontman เป็นสไตล์ที่เอ่ออยู่เป็นลูกครึ่งระหว่าง Build Up กับ Destroyer นะครับผมสำหรับการยืนตำแหน่งในเกมนี้นะ แต่ในว่าในฟุตบอลในชีวิตจริงเนี่ย Extra Frontman เป็นเซนเตอร์ที่จะเติมเกมขึ้นไปลุ้นทำประตูด้วยนะครับ แต่ในความเป็นจริงในเกมนี้ไม่ได้เติมขนาดนั้นนะ ไม่ได้แบบโอ้วิ่งเติมวิ่งเติมวิ่งดันสูงขนาดนั้นนะครับ Extra Frontman ก็ยืนอยู่หลังเอ่อ Destroyer นิดนึงนะครับ ไม่ได้พรวดพลาดเหมือน Destroyer แต่ก็ไม่ได้แบบยืนอยู่กับที่เหมือนกับ Build Up มากนักนะครับผมสำหรับการยืนตำแหน่งของเขานะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นคันนาวาโรนะครับผมก็จะรู้ดีว่าโอ้จังหวะการตั้งรับจากการเปิดโหม่งเนี่ยหลักๆเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของความสูงอย่างเดียวนะครับ ผมว่ามันอยู่ที่การยืนตำแหน่งเป็นหลักด้วยนะครับ ดูลูกนี้ครับเปิดเข้าไปแล้วนี่ขึ้นได้ดีกว่าเห็นไหมถ้ายืนตำแหน่งได้ดีนะครับขึ้น take ก่อนนะครับเหมือนการ rebound บาสเกตบอลอะไรพวกนี้นะถ้าโอ้ยืนโซนนิ่งดีๆ ยืนตำแหน่งดีๆนะครับผมการขึ้นก่อนได้เปรียบนะครับเหลี่ยมที่อยู่ด้านหน้าก็ได้เปรียบนะครับนี่พุ่งโหม่ง เออแต่ผมเล่นเนี่ยสกัดลูกกลางอากาศสวยๆได้บ่อยนะครับเหมือนมีความคล่องเหมือนสปริงข้อเท้าดี อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกันนะ แค่ความรู้สึกส่วนตัวแต่ในเกมมันไม่มีหรอกค่าพลังการสปริงข้างข้อเท้าอะไรพวกนี้มีแค่ jumping นะครับผมแล้วก็การยืนตำแหน่งการหาพื้นที่เข้าเข้าโดดก่อนนะครับผมก่อนที่บอลจะไปถึงคู่แข่งอะไรผมว่าเขาทำได้ดีนะครับผมเรื่องหลักๆเลยก็คือการป้องกันลูกกลางอากาศที่หลายคนอาจจะเป็นห่วงนะครับแต่ถ้าที่ผมลองเนี่ยผมว่าอารมณ์เดียวกันกับคันนาวาโลกับกุนเด้เลยนะที่เป็นเซนเตอร์ตัวเล็กนะครับตัวไม่ใหญ่แต่เอามาเล่นเป็นเซนเตอร์เนี่ยผมว่าหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่การหาพื้นที่ในการขึ้นบอลก่อนคู่แข่งขึ้นบอลก่อนกองหน้าของคู่แข่งที่จะโขกทำประตูนะครับแล้วก็การเปิดแม่นของปีกนะครับคือมันไม่ได้อยู่ที่กองหลังตัวเล็กอย่างเดียวนะครับแต่ก็เพื่อความสบายใจบางคนก็ไม่ชอบเอากองหลังตัวเล็กไงแต่ตัวเล็กคือใช้ความคล่องความพลิ้วในการวิ่งตามมากกว่านะฮะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้แบบเข้าพรวดพลาดเข้าบอลไวเหมือนเดสเอ่อเหมือนกับคันนาวาโลนะคันนาวาโลนั้นเข้าบอลหนักหน่วงดุดันจริงๆนะครับเข้าบอลทีนึงกระแทกกระเด็นอะไรงี้นะตัวกองหลังตัวเล็กแต่กระแทกตัวนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้พรวดพลาดไม่ได้เข้าไวขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้หลุดตำแหน่งข้อดีคือไม่ได้หลุดตำแหน่งง่ายนะครับผมดูลูกนี้ครับ ยังอยู่ในตำแหน่งทิศทางที่จะขึ้นเคลียร์บอลได้ดีกว่ากองหน้าหลายๆครั้งนะเท่าที่เท่าที่ผมสังเกตนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการบังคับด้วยนี่นี่ดูดูการเข้าปะทะบอลครับ ผมว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไปถึงบอลได้ไวมากนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าจังหวะการสับขาด้วยนะครับเรื่องของ speed speed ต้นด้วยนะครับก็มีผลเหมือนกันเนี่ยการกระแทกแต่ความความแข็งเนี่ยก็ผิดหวังนิดนึงนะครับจริงๆน่าจะให้ความแข็งของเขามากกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้ความแข็งแปดสิบผมว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่น่าเล่นมากขึ้นนะครับผมดูจังหวะตั้งรับตรงนี้นะครับโดนแทงแบบนี้ก็เสร็จครับเอาจริงๆนะทั้งสามคนตำนานใหม่ที่เข้ามาเนี่ยคือเป็นตำนานใหม่ทั้งสามคนหมดเลยนะครับอาเดโนฮูริโอเซซ่าแล้วก็อีวานโคโดบาคือต้องบอกว่า ถ้าเทียบเนี่ยคืออาเดโน peak สุดคือคือเป็นตัวที่ตื่นเต้นกันสุดๆนะครับผมสองตัวนี้คือดูเงียบไปเลยนะครับ <laughs> เอาตรงๆแต่ก็เป็นหน้าที่ของผมที่อาจจะต้องลองรีวิวลองเล่นให้ดูกันนะครับตำนานใหม่ทั้งทีนะ ถ้าดูเรื่องของการจัมป์นะครับถ้าตั้งค่าการจัมป์จากลูกเตะมุมเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบเจ็ดนะครับเก้าสิบเจ็ดนะเผื่อคนอยากเห็นนะครับผมนี่เก้าสิบเจ็ดว่ามันก็อยู่ที่ส่วนสูงด้วยนะสูงนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆนะครับผมเก้าสิบเจ็ดแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้เอาส่วนสูงมามามาคำนวณด้วยนะครับดูที่เรื่องของ jump heading นะครับ skill aerial superiority นี่ก็เพิ่มไปอีก เยอะเหมือนกันนะเพิ่มแต้มตรงนี้ไปเยอะเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่า aerial superiority นี่ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะเวลาขึ้นจัมเนี่ยนี่เราอาจจะมองเขาแค่ภายนอกเนาะเห็นส่วนสูงแค่นี้คือตัดสินไปแล้วว่าโอ้ไม่น่าเล่นไม่น่าใช้เพราะว่าตัวเล็กนะครับผมแต่เอาเข้าจริงเนี่ยสกัดลูกกลางอากาศได้บ่อยเหมือนกันนะครับดูจังหวะเปิดมงมาเด็ก นี่คือสู้กับกักโป เออ ลูกเตะมุมเนี่ยผมลองตั้งเขาขึ้นมาโขกนะครับผมแบบดอกเดียวเห็นผลเลยครับทุกคนดูดิ โอ้โห ไม่รู้ว่าฟุกหรืออะไรนะครับผมอันนี้คือลูกเดียวเน่งๆเลยนะครับผมแล้วมงประตูได้เลยนะฮะ แหมกองหลังเซนเตอร์บางคนเนี่ยตั้งมาลองลุ้นจากลูกเตะมุมหลายลูกกว่าจะมงเข้านะครับแต่โคโรบ้านี่คือแบบลูกเดียวรู้เรื่องเลย นะยืนตำแหน่งได้ดีด้วยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับจังหวะด้วยแหละเนี่ยเห็นไหมถ้าให้ผมเปรียบเทียบแบบการส่วนตัวนะครับผมคิดว่าอารมณ์คล้ายๆกับการเล่นซูนกุนเด้เลยนะครับผมแต่กุนเด้ส่วนตัวผมก็จับโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวานะครับเพราะว่าเขาเล่นแบ็คขวาได้ใช่ป่ะแต่ตัวนี้น่าเสียดายที่เล่นแบ็คไม่ได้นะครับผมคือถ้าเกิดว่าในอนาคตมีไอเทมเพิ่มตำแหน่งเนี้ยที่เป็นสีชมพูจางๆให้เล่นเข้มๆได้นะครับขยับถ่างไปเล่นเป็นแบ็คแล้วเกมรับขนาดนี้นะผมว่าจะแจ่มมากๆเลยนะครับผมแต่เอาจริงๆเท่าที่เล่นเซนเตอร์ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมอย่าตัดสินที่รูปลักษณ์ภายนอกนะลองเล่นดูถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับโอเคนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณแอดมินฟุกด้วยที่รวบรวมประวัติให้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
インテルは昇格を
ท่านผู้ชมสามารถกดแฮชแท็ก
I've changed for the better this time.
รีวิวเวลตันด้านบนเ พื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
ス ルーパスを出す。
And for the first time in a long time, I'm alright.
来 たか。シュート。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But